สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ มาเที่ยวงานที่หัวลำโพงครับผม บรรยากาศของงานครับ เดี๋ยวเราฝากไปเดินดู เนี่ย โอ้กระต่ายน่ารักมากครับ นี่ก็จะเป็นแพะ เป็นหมู เป็นหมอนครับ หมอน เสื้อผ้า ของเล่นก็มีนะครับ ของเล่นเด็ก สวย ไป เราเดินข้างหน้า กางเกงมือสอง นี่ตัวละร้อยเองนะ งาน หมดวันที่เก้านะครับทุกคน เป็นเสื้อผ้า คนเริ่มเยอะแล้วครับ เสื้อมือสองครับผม ตัวละยี่สิบตัวละร้อย งานจะปิดสามทุ่มนะครับ ทุกวัน
รอก่อนเดี๋ยวเข้าร้านนี้ก่อน
นี่จะเป็นทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับ เครื่องครัว ไข่ควงอันละยี่สิบ เครื่องครัวครับทุกคน ร้อยเดียวห้าสิบบาทนะครับ อืมรองเท้าครับ คู่ละแปดสิบเก้าบาท เนี่ยทุกคน
น้ำแข็งนะฮะน้ำแข็ง ประกาศเป็นรอบที่สามแล้วนะครับร้านโคคุณนะฮะสามกระสอบนะครับ นะฮะ เวลาเดินลงมาแล้วถอดแว่นด้วยนะฮะร้านน้ำแข็งนี่นะครับ นะ เดินลงมาใกล้ๆเลย ร้านน้ำแข็งนะครับโคคุณสามกระสอบนะฮะ อันนี้เป็นรอบที่สามแล้วนะครับ
ลองได้ครับพี่ห้าสิบทุกวันเลยครับ ราคาถูกมากนะครับห้าสิบบาทเลยจ้า
ราคาห้าสิบบาทครับทุกคน
ดูโบสีดำหน่อยค่ะ ยี่สิบบาทเลยค่ะ
นี่เป็นก๋วยเตี๋ยว โครงไก่ครับ น่าอร่อยดีครับทุกคน ขายดีมากครับ สามละห้าสิบบาทครับ
เออคอนทองวับวาบคอนทองคอนทองวับวาบ แวะดูก่อนนะนะคะร้านยำอินเตอร์ในราคายี่สิบเก้าบาทมาจากเมืองปทุมธานีนะคะทุกเมนูเลยพี่ยี่สิบเก้าบาทปู
โอ
ปูสด้กุ้งสดนะจ๊ะหัวหมูไส้ตันตับหวานน้ำตกนะจ๊ะปลาหมึกเล็บมือนางตีนไก่ยี่สิบเก้าบาทวันนี้ขนมาให้ชาวหัวลำโพงได้รับประทานกันนะคะทุกเมนูยี่สิบเก้าบาทแวะดูก่อนได้จ้ะพี่จ๋าเนอะ
ไปเดินเดิน เกะกะเขา
สี่กล่องหนึ่งร้อยสิบหกบาทจ้ะพี่จ๋าช้อนตะเกียบแจกฟรีหยิบได้เลยนะจ๊ะที่นั่งทานคุณพี่หาทานได้เลยนะด้านนี้คุณพี่มองบนแล้วเบะปากได้เลยจ้ะ ได้ค่ะพี่สแกนได้เลยถูกไหม
กินครับ
ได้ค่ะเป็นไหมคุณลูกค้าสั่งได้เลยนะจ๊ะ บาทบาทมาสั่งได้ค่ะ โมโม่ชงถูกไหมคะแวะก่อนได้ค่ะ
กูก็สักครู่ อืมเชลอุ้ย ซูชิครับ นี่จะเป็น เป็น เป็นพริกจัดไส้ มีทุกอย่างนะครับทุกคน ขนมปัง เนย น่ากินจัง คนเดินตามหลัก
เด็กน้อยก็มา
คนแน่นจังครับตรงนี้ โอ้ขอโทษโทษครับ หมึกครับ อืมตัวละยี่สิบบาท กินเพียบครับทุกคน นกครับผม สี่ตัวร้อยครับ กินทิปป่ะ โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร ขนมอะไร
ถ้าเธอมองกันที่ฐานะเงินทอง
ขนมอะไร
เธอมองข้ามฉันไปก่อน บางทีใจ
กุ้งใส่น้ำปลา
ทุกคนต้องเลือกทางเรื่องชีวิต
ทุเรียนครับ ขีดละสี่เก้าบาท มะม่วง ฝอยทองครับ
นะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์นะฮะซ้ายว่างขวาว่างจอดกันได้เลยนะครับ ซ้ายว่างขวาว่างจอดกันได้เลยนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ
น่ากินจัง
ได้จ้ะทิ้งเลยนะ
แค่เคยได้ไหลอย่างปากปัก นั้นเคยแตกต่างสร้างสม แม้กระนั้นยังร่วมใจ ร่วมกันร่วมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่น
เซล
กว้างใหญ่
ซื้อขนมก่อน
ไทยนั้นเคยใหญ่
เทนสิบบาทเหรอ ทุกอย่างยี่สิบป่ะ เลือกเอาเลย เอาตะกร้าไป หยิบใส่เลยหยิบใส่ตะกร้าเลย นั่งกินก่อนไปกินให้หมดก่อน โอเคครับทุกคน เดินจนทั่วแล้วครับนี้เราก็ จะกลับห้องแล้วครับ สวัสดีนะครับคลิปหน้าเจอกันครับผม